เรื่องนี้นั้นผมก็ได้รับการบอกเล่าจากหลวงพี่รูปหนึ่ง ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาแล้ว พอดีวันนี้ไปเจอเข้ากับผู้หญิงคล้ายกับที่หลวงพี่นั้นเอ่ยถึง ก็เลยมาเล่าให้กับทุกท่านนั้นได้ฟังกัน หลวงพี่ท่านนั้นก็ชื่อว่าทองแท้ อายุตอนนี้ก็ห้าสิบต้นๆ แต่ท่านนั้นก็บวชมาเกือบยี่สิบปีแล้ว วันที่ท่านเล่าเรื่องนี้ คือผมนั้นได้ไปช่วยท่านกวาดลานวัดแล้วก็มีผู้หญิงแต่งกายไม่เรียบร้อยเข้ามาภายในวัด ท่านก็หันหน้ามามองผมแล้วก็บอกว่า เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยสำรวมเลยนะโยม ว่าแต่อาตมานั้นเคยเจอผีผู้หญิงแบบนี้เมื่อตอนที่ออกธุดงค์ใหม่ๆ อยากจะฟังไหมล่ะ ย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีก่อนนายทองแท้นั้นก็มีอายุสามสิบปี เขาก็ได้สูญเสียคนรักสาวจากอุบัติเหตุกำหนดการแต่งงานที่วางเอาไว้นั้นก็ต้องพังทลายลงไป ชีวิตของเขานั้นสิ้นหวังดื่มเหล้าเมามาย พ่อแม่สงสารเลยอ้อนวอนว่าขอให้ไปบวชได้ไหม เพื่อใจนั้นจะได้สงบแล้วก็ปล่อยวางลงได้บ้าง ด้วยความที่เห็นแก่ท่านทั้งสองคน เขาจึงตัดสินใจบวชที่วัดป่าแห่งหนึ่ง แรกเริ่มอาทิตย์สองอาทิตย์นั้นก็ยังคงยึดติดอยู่กับอารมณ์ที่อาวรณ์ แต่ผ่านไปหนึ่งเดือนพระใหม่ที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก็มีความคิดที่จะออกธุดงค์บ้าง ว่าจะทนต่อความยากลำบากได้หรือไม่ วันที่มาลาหลวงตาแล้วจะออกเดินทางจากวัด ท่านได้เตือนว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับบุรุษนั้นก็คือ ความงามของสตรี ไม่ว่าจะเพศบรรพชิตหรือว่าฆราวาสก็ตาม จงอย่าหวั่นไหว มองพิจารณาให้เห็นอสุภะสิ่งเน่าเปื่อยไม่สวยงาม พระทองแท้ก้มลงกราบแล้วก็แบกกลดเดินตามถนนไป ในสมัยก่อนนั้นคนยังคงศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแนบแน่น มีชาวบ้านนั้นถวายน้ำดื่มผลไม้เล็กน้อยให้แก่ท่านได้ไว้ฉัน พระทองแท้เดินตามทางจนถึงเวลาพลบค่ำ ตะวันลาลับแสงจันทร์ก็ขึ้นมาแทนที่ พระหนุ่มนั้นมองไปในป่าที่มีแต่ต้นไผ่ที่โค้งเข้าหากัน คล้ายกับเป็นอุโมงค์ที่ธรรมชาตินั้นสร้างสรรค์ไว้ ท่านยิ้มแล้วก็รีบเอากลดเข้าไปกางในนั้น ท่ามกลางความเงียบ ก็ได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างนั้นไกลเข้ามา ท่านก็คิดว่าคงจะเป็นเสียงสัตว์ที่เดินเข้ามา ชะเง้อไปดูก็ไม่เห็นว่ามีอะไร หลังจากที่ปักกลดเสร็จ ท่านเดินจงกรมภาวนาอยู่รอบๆความรู้สึกเหมือนกับมีบางอย่างนั้นแอบมองท่านอยู่ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์หรือไม่ก็เจ้าป่าเจ้าเขา อาตมาขอแค่มาอาศัยพักแรมเพื่อปฏิบัติภาวนาแล้วจะส่งบุญไปให้แล้วกัน สักพักท่านก็เข้ามาในกลด หลับตานั่งสมาธิลงได้เพียงครู่หนึ่ง ได้กลิ่นหอมลอยมาติดปลายจมูก ก็คิดพิจารณาดูว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นใดกันแน่ ทำไมทำให้ใจท่านสั่นไหวได้ขนาดนี้ พลันก็มีเสียงอยู่ข้างหน้ากลดขึ้นมาว่า หลวงพี่เจ้าขาช่วยฉันด้วยนะคะ พระหนุ่มนั้นลืมตาชงนกับเสียงหญิงสาวปริศนา กลางป่ากลางเขาเช่นนี้มันจะเป็นไปได้อย่างไร พอเปิดกลดออกมาท่านก็ยิ่งชะงักจนทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าภาพที่เห็นนั่นก็คือสาวน้อยผิวขาวในชุดนักศึกษากระโปรงสั้น แต่ก็ได้ขาดถึงต้นขา เสื้อที่รัดจนกระดุมนั้นจะพุ่งใส่หน้าท่าน ที่ถูกกระชากจนขาด ท่านเดินมามองเห็นว่าร่างของเธอนั้นมีแต่ความบอบช้ำแต่ก็ยังมีความสวยงามมากเลยทีเดียว หญิงสาวนั้นนั่งพับเพียบลงแล้วก็ก้มกราบท่าน ร้องไห้บอกหลวงพี่เจ้าขาช่วยฉันด้วย พระหนุ่มนั้นมองด้วยความที่โศกเศร้าก็เอ่ยถามขึ้นไปว่าจะให้อาตมานั้นช่วยอย่างไรสีกา เธอบอกว่าเธอนั้นถูกหลอกมากะว่าจะเอาเธอนั้นไปขายที่ชายแดน คนคนนั้นก็คือแฟนหนุ่มของเธอเอง เธอหนีมาได้แต่ว่าหลังเข้ามาในป่ามันสำปะหลังของชาวบ้านซึ่งติดกับป่านี้เธอถูกชาวบ้านที่เฝ้าป่ามันลุมข่มขืนใจเกือบสิบคน ท่านช่วยไปดูว่ามีหนทางไหนช่วยฉันกลับบ้านได้ไหมเจ้าคะ นี่ก็ดึกมากแล้วนะพรุ่งนี้ดีกว่าว่าแต่สีกานั้นนอนที่ไหน หลวงพี่นั้นตามมาได้ไหมเจ้าคะ ท่านก็ได้พยักหน้าแล้วก็เดินตามเธอไป เมื่อมองพิจารณาดูแล้วสภาพของเธอนั้นบอบช้ำเป็นอย่างมาก และที่สำคัญกลิ่นที่หอมกลุ่นเมื่อสักครู่ มันก็คือกลิ่นกายสาบสาวแรกรุ่นของเธอนั่นเอง เดินมาพอสมควรถึงป่าที่มองไปมันก็จะเป็นไร่มันสำปะหลัง มีเถียงไม้เก่าๆต้นพยุงใหญ่อยู่ข้างๆจังหวะที่เธอนั้นหันกลับมา พระท่านก็ตกใจสะดุดรากไม้ จนหลังนั้นไปพิงเข้ากับลำต้น สีการูปงามเดินเข้ามาแล้วก็เอามือสองข้างนั้นกางกั้นท่านเอาไว้สายตาท่านมองเห็นเนินอกตูมที่มีชุดชั้นในสีดำตัดกับผิวขาวหยวกกล้วยนั้นริมฝีปากกับสายตาของเธอนั้นเชื้อเชิญเป็นอย่างมาก ฉันเหงามากเจ้ากะหลวงพี่ ช่วยมาทำให้ฉันนั้นหยุดเหงาได้ไหม อาตมาเป็นพระทำไม่ได้หรอกสีกา และสีกาก็ไม่ควรที่จะทำเช่นนี้เพราะว่ามันเป็นบาป แค่ท่านถอดจีวรออกท่านก็คือผู้ชายธรรมดาแล้วนะเจ้าคะ กลิ่นกลุ่นสาวนั้นเย้ายวนใจท่านจนสั่นไหว เธอเอื้อมหน้าริมฝีปากชมพูอวบอิ่ม ไกลเข้ามา ท่านก็ได้นึกถึงคำสอนของหลวงตาที่ได้สั่งเอาไว้ คิดภาวนาในใจขึ้นมา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เหมือนจะได้ผลสาวน้อยนั้นหยุดชะงัก แต่ก็ยิ่งเพิ่มความยั่วยวนเข้าไปอีกเธอจัดการถอดเสื้อออกเหลือเพียงแค่ยกทรงกับปทุมทันต่อหน้าท่าน ท่านถอนหายใจแล้วภาวนาอยู่ในใจ พลันสายตาท่านก็มองไปเห็นร่างของเธอเปลี่ยนไปกลายเป็นตาเหลือก เลือดออกปากออกจมูกมือนั้นหงิกงอ ท่านจึงเอามือมาประนมแล้วก็สวดบทกุศลธรรมา เธอทรุดลงนั่งร้องไห้ ก้มลงกราบแทบเท้าท่านแล้วก็บอกความจริงว่าเธอนั้นตายแล้วเพราะชาวบ้านนั้นข่มขืนเสร็จก็บีบคอเธอ ที่ท่านเห็นว่าตาเหลือกเลือดออกปากมือหงิกงอคือจิตสุดท้ายของเธอ ที่ไปไหนไม่ได้เพราะว่าใจของเธอนั้นยังคงเครียดแค้นแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาสั่งห้ามและก็บอกว่าอีกไม่นานจะมีผู้ทรงศีลมาปลดปล่อยเธอไป หากเธอใช้เรือนร่างเสน่ห์ของเธอต่อเขาไม่ได้ผล บุคคลนั้นก็คือผู้ที่ส่งเธอไปภพภูมิใหม่ ตอนนี้เธอมั่นใจแล้วว่าท่านก็คือผู้ปลดปล่อยเธอ ขอกราบอภัยที่ลองใจท่านแบบนั้น ท่านเดินมานั่งที่กลดมองดูวิญญาณสาวด้วยความเวทนา เกิดมาไม่สวยก็ทุกข์เพราะไม่มีคนรัก พอรูปสวยมากนักคนก็มักจะจ้องแต่ในเรื่องของกามอารมณ์จนเกิดภัยร้ายต่อตนเอง หลังจากนั้นทุกคืนท่านจะมาสวดมนต์โปรดเธอ ซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้ชุดขาวจากชาวบ้านถวายให้ซึ่งมันก็แปลกดีเพราะว่าเธอนั้นได้ใส่ชุดขาวนั้นและก็ได้รับพร จนผ่านไปหนึ่งเดือนเธอก็ได้มากราบลาและก็ไปเกิดในภพภูมิใหม่ ส่วนท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์ไปที่อื่นในรุ่งเช้าวันต่อไปในทันที สุดท้ายแล้วผู้ชายอย่างเรานั้นก็จะมักพ่ายแพ้ให้แก่ผู้หญิงที่มีความงาม ไม่ว่าท่านนั้นจะเป็นผู้ชายอายุเท่าไหร่ก็ตาม กามอารมณ์นั้นมันยั่วยวนยิ่งนัก เหมือนดังคำพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ความงามในโลกนี้สำหรับผู้ชายแล้วนอกจากสตรีไม่มีอะไรเทียบเทียงในทางตรงกันข้าม ความงามของสตรีก็คือบุรุษ เพราะว่าเรานั้นติดอยู่กับกิเลสติดอยู่กับตัณหา หากจิตใจไม่หนักแน่นมั่นคง ย่อมทำให้ออกนอกลู่นอกทาง และก็เริ่มลดความซื่อตรงต่อคนที่รักได้ในทันที เราจะเห็นเรื่องแบบนี้ในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมาก ไม่ละอายใจกันเลย ทั้งๆที่รู้ว่าเขามีสามี เขามีผัว เขามีเมีย แต่เรานั้นก็อยากจะลองเล่นเพื่อความสนุก ความบันเทิงเท่านั้นเอง แต่หารู้ไหมว่ากรรมเหล่านั้นนั้นส่งผลต่อเรายิ่งนัก เมื่อพูดเรื่องกรรมก็หาว่าไร้สาระ ถ้าจะไม่พูดเลย ก็กลัวว่าจะรับผลกรรมมากกว่านั้นเสียอีก เรื่องนั้นจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่จิตใจของเราทุกท่านที่จะคิดภาวนา การผิดลูกผิดเมีย การผิดศีลต่างๆ มันดีแล้วหรือ คิดแค่นี้ก็รู้แล้วว่านรกหรือสวรรค์นั้นมีจริงหรือไม่ อย่าหลงเพียงแค่รูป อย่าคิดเพียงแค่เสน่หา เพราะเมื่อพลาดพลั้งขึ้นมา มันก็แก้ยากเสมอ